สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวกระเป๋าตังค์ใบสั้นนะคะ แบรนด์เนม YSL นะคะ วันนี้ก็เหมือนเรามองหากระเป๋าตังค์ใบสั้นนะคะ ก็เลยมาลงท้ายลงเอยได้ที่ ตัว YSL อะค่ะ เนื่องจากว่าเหมือนตัวกระเป๋าเองมันด้วยความที่หนังมันจะมีความทนทานนะคะ ก็เหมาะกับเราที่ค่อนข้างใช้งานอย่างแบบสมบุกสมบัน อันนี้ต้องขออภัยด้วยค่ะที่เรายังเรียกชื่อหรือจำชื่อไม่ถูกอะค่ะ เพราะว่าเราไปดูที่ช็อปเลยอะค่ะ แล้วก็ดู ที่หน้างานว่าแบบใบไหนน่าจะตอบโจทย์ด้วยความที่เรากำลังลังเลว่าแบบเราจะเอาเป็นแบบ card holder ดีหรือว่าจะเอาเป็นแบบกระเป๋าตังค์ใบสั้นดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายก็มาลงเอยที่กระเป๋าตังค์ใบสั้น ของ YSL นะคะ อันแรกเลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นซองที่ใส่ใบเสร็จนะคะ ก็คือเราไปซื้อมาที่ช็อป M Quartier ค่ะ นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 19,400 บาท แอบดูก่อนนะคะว่ามันจะมีชื่อรุ่นไหม อันนี้ไม่มีชื่อรุ่นค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูข้างในกล่องนะคะ เผื่อว่า ในตัวแท็ก จะมีระบุ กล่องที่ได้มาก็จะกระทัดรัดนะคะ มีการแบบผูกริบบิ้นขึ้นมาด้วยนะคะ ขออนุญาตแกะ เปิดกล่องมาค่ะ ก็จะเจอเป็น ถุงผ้า ใส่มาก่อนนะคะ ด้านล่างนี่เองนะคะ ก็จะมีพวก care card คู่มือ เดี๋ยวลองดูว่าข้างในเนี้ยมี ชื่อหรือเปล่า ตัวชื่อ มันเป็นภาษาฝรั่งเศสอะค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าอ่านยังไง ประมาณนี้นะคะ ก็จะมี เล่ม care card 2เล่ม มาดูข้างใน กระเป๋าเลย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เป็นหนังสไตล์ YSL ค่ะ ที่เราชอบที่บอกค่ะ เพราะว่าด้วยความที่มันน่าจะทนการขูดขีดได้ เพราะว่าเวลาเราใส่กระเป๋าสตางค์ลงในกระเป๋าหิ้วตัวเองเนี่ย มันก็จะมี พวงกุญแจ มีอุปกรณ์อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็กลัวว่าถ้า เป็นหนังที่เรียบๆ มันอาจจะเป็นรอยได้ ง่ายๆ ก็เลยมาลงเอยที่ รุ่นนี้นะคะ แล้วก็ตัวโลโก้อะไหล่นะคะ YSL เนี่ย มันจะมี 3 สีด้วยกัน ก็จะมีสีที่เป็นสีทอง สีเงิน แล้วก็สีรมดำอันนี้นะคะ ซึ่ง เหมือนสีทองกับสีเงินเนี่ย น่าจะราคาถูกกว่าประมาณ 1,000-2,000 นะคะ แต่เราก็ชอบอันที่เหมือนแบบ ให้มันไม่รู้สึกตะโกนมากค่ะ ก็เลยเลือกเป็นอะไหล่รมดำมา ลองเปิดเข้ามาข้างในเลย ก็จะเป็น 2 พับอย่างนี้ค่ะ มันก็จะปิดด้วยกระดุมแป๊กปกติ นะคะ มีการปั๊มทองชื่อ saintlaurent นะคะ ปารีส ซึ่งทาง SA บอกว่าถ้าเหมือนใช้งานไปแล้วสีทองตรงนี้มีการหลุดลอกก็สามารถแบบเข้ามารับ service เขาจะแบบเหมือนทำปั๊มทองให้ชัดขึ้นให้ใหม่ได้นะคะ แล้วก็ช่องใส่บัตรค่ะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีช่องใส่บัตร 1 2 3 4 ข้างละ 4 ช่อง แล้วก็จะมีตรงนี้อีก นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะแบบมี 4 ช่อง 1 2 3 4 ก็ถือว่าใส่บัตรได้เยอะอยู่ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีด้านข้างใส่บัตรได้อีกเช่นเดียวกัน แพทเทิร์นก็จะเป็นเหมือนกระเป๋าสตางค์ทั่วไปค่ะ ก็ฝั่งนี้ก็จะแบบไว้ใส่ธนบัตรได้นะคะ ที่เราไม่ชอบแบบ3พับเนี่ย เป็นเพราะว่า รู้สึกว่า เราจะต้องแบบเล็งในการแบบยัดธนบัตรเข้าไปอ่ะใช้เวลาเยอะกว่า 2 พับมันก็จะแบบเล็งง่ายกว่านะคะ สะดวกกว่า แล้วก็ด้านข้างเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เหมือน ทำให้เราช่วยตัดสินใจซื้อได้ ก็คือมันจะมีซิป ช่องซิปไว้ใส่เหรียญ เพราะว่าเราปกติเราก็ยังเป็นคนที่ ยังพกเงินสดอยู่อะค่ะ ก็จะมีรับเงินเหรียญเงินทอนกลับมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย เก็บไว้ นะคะ นิดหน่อย ให้ดูประมาณนี้ ทั้งรอบ ลายรอบกระเป๋าเนี่ยมันก็จะเป็นแบบตัวลาย signature ของ YSL ล่ะค่ะ ที่จะเป็นแบบเป็นความสามเหลี่ยม นะคะ อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนที่เราไปที่ช็อปอะค่ะ ก็มีความสงสัยก็อยากจะทาง SA ก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าอย่างคลิปก่อนเนี่ยเรามีการรีวิว กระเป๋าแปะเซรีนนะคะ ที่ได้รับ feedback เป็นอย่างดี ใบนี้นี่เองเราก็เลยสงสัยค่ะว่ามันจะใส่ได้ไหม ซึ่งเราก็ไม่ได้บอกน้อง SA นะคะ ว่าแบบเรามีแบบรุ่นนี้อะไรอย่างนี้ ก็แค่กะกะรุ่นกะกะเอาอะค่ะ ว่าแบบมีใบไหนใน YSL ที่แบบว่าใกล้ๆเคียงกัน น้องเขาก็ พยายามวิ่งหาแล้วก็ เอามาลองใส่ให้เรา เดี๋ยวเราลองดูค่ะว่ากระเป๋าตังค์ใบสั้นใบใหม่ของเราเนี่ยสามารถใส่ได้ไหมนะคะ เปิดขึ้นมาแล้วก็ใส่เข้าไปเลย อันนี้คือใส่ได้อยู่ ก็ยังจะมีด้านข้างที่เหลืออยู่ด้วยเช่นกัน ลองปิดดูนะคะ ปิดได้ ไม่ตุง ด้านข้างไม่เสียทรงค่ะ ไม่มีความบวมออกมาเลย ก็ถือว่าอันเนี้ยตอบโจทย์เราค่ะ ตรงที่ว่าเป็นคนที่ยังพะวงในการแบบเก็บเหรียญ เก็บแบงก์ เก็บบัตรต่างๆ แต่ก็ยังอยากได้แบบใบที่มันเหมือนแบบกระทัดรัดลงเพื่อที่จะใส่กระเป๋าออกงานแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน ก็ถือว่า first impression ในการ unbox ครั้งนี้เนี่ย เป็นการตัดสินใจซื้อที่ค่อนข้างถูกใจนะคะ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ลองไปดูกันได้ค่ะที่ช็อป YSL นะคะสำหรับวันนี้ก็จบการ unbox สั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ